ครับวันนี้ก็จะมาอธิบายถึง วิธีการเขียนค่าวแบบพญาพรหมต่อนะครับอืม ก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับมาก็ยังอันนี้จะเป็นข้อ ที่จะเอาไว้ตัดสินแล้วนะครับ มาถึงข้อ หนึ่งจุดหนึ่สี่ แล้วนะครับ อ่าหาก ที่สิบสามข้อที่อู้มานั่นนะคือลักษณะที่จะต้องเขียนนะครับ ข้อสิบสี่นี้จะเอาไว้ตัดสินนะครับสำหรับผู้เอ่อสำหรับที่คนที่มีคะแนนเต้ากันนะครับอืมเพราะว่าเราจะเอาไอ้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  เอาตัวนี้แหละครับมาไปไปตัดสินนะครับมาถ้าสมมุติว่ามันมันตัดสินกันมาลงนะครับมา หากคะแนนในรอบสำนวนโวหารเนี่ยนะครับมาเนื้อเรื่อง ความไพเราะความอ่อนพริ้วในเชิงค่าวต่างๆนะครับมาเต้ากันนะครับอืม ก็ เราจะใช้ ลักษณะของ การเขียนค่าวของพญาพรหมแถมแบบหนึ่งก็คือ ในท้ายวรรค ที่ลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับโทเมืองเนี่ยนะครับ และเสียงตีนะครับ ก็จะมีเสียงเอกนะครับ ไม้เอกนะครับเสียงเอกไม้เอก เสียงโทปกตินะครับ เสียงโทปกติตายสั้นเนี่ยฮะ เป็นตัวส่งนะครับอ่า มันจะทำให้เกิดความไพเราะขึ้นนะครับเรามาดูตัวอย่างเลยนะครับอืม หอมถนัด สะอาดโศกฮ้อนนะครับเห็นไหมโศกฮ้อนนะครับฮ้อนเสียงตีนะครับ โศกนะครับเสียงเอกนะครับเห็นไหมฮะ ก่อนจะมีเสียงตีท้ายวรรคเนี่ยเปิ้นจะเปิ้นจะใส่เสียงเอกไว้ก่อนนะครับโศกฮ้อนเห็นไหมครับเห็นไหม นัก นักหน่วงค้อนน่ะไม่หน่วงไม่เอกเสียงเอกด้วยนะครับค้อนเสียงโทพิเศษนะครับมา นักหน่วงค้อนสะตอนอกอิดนะครับเห็นไหมครับก้อยฟังเตอะน้อง ที่ข้องใจติดจักบิดเอาดวงขปวงมาซ่อม หลอนว่าตาเจยมาลวดอ้อมลวดเสียงโท ปกตินะครับเป็นเสียงสั้นนะเสียงตายนะครับเห็นไหมครับอืมเสียงตายนะครับ หอมดวงบาน สว่านลดนะครับสว่าน ลดนี่เสียงตีนะครับตีตายนะครับสว่าน เสียงโท ไม้เอกเสียงโทนะครับไม้เอกเสียงโทนะครับสว่าน ลดนะครับสว่านลดนะครับ บุพพาเผยบ่เหยเหือดงด หอมอ่อนอ้วนนะครับอ่อนอ้วนนะครับ เปิ้นจะมีไม้เอกนำหน้าอยู่นะครับเห็นไหมครับ อ่อนอ้วนอ่อนไม้เอกเสียงเอกนะครับอ่อนอ้วนกวนดม จ่าเพียบเก้านะครับจ่า เพียบเก้าเพียบนี่เสียงเอกนะครับเห็นไหมครับ เก้าเสียงตีนะครับจ่าเพียบเก้าลำเนา ก่อนกลม ผสมแตกเตรียม ห้ำฮิห้ำสร้างห้ำนะครับห้ำ ไม่เอกเสียงโทนะครับมาเห็นไหมครับ ห้ำสร้าง ก้อยฟังเตอนายแม่ลานปักกว้างจาดบางตะปาน แต่เจื้อแต่นะครับเห็นไหมครับ เปิ้น กำลงท้ายด้วยเสียงตรีเห็นไหมฮะเปิ้นจะมีไม้เอกอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับ แต่ไม้เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหมครับ บ่อท่ามีเกลือหินส้มย้อมเนื้อ สีหากเข้มเห็นไหมครับ หาก เสียงเอกนะครับเห็นไหมครับหากเข้มเข้มเสียงโทพิเศษนะครับโทเมือง แดงงาม บ่เปลืองมาดเจ็ดนะครับมามาดเสียงโท เสียงโทตายนะครับเสียงโทสั้นนะครับมามาดนะครับเจ็ดเสียงตีนะครับเห็นว่าดินไฟมาขาม สีหากจึงงามแต่ยามอยู่เบ้านะครับอ่าอยู่ อยู่นะครับไม้เอกเสียงเสียงเอกนะครับเห็นก็เบ้า เสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหมแต่ยามอยู่เบ้า เต็มนายบ่จำเจิญฟังเตอะเจ้า ยังก่อนกำเมา เรื่องตุ๊กนะครับเห็นไหมอ่าเรื่องไม้เอกเสียงโทนะครับเห็นไหมครับ ไม้เอกเสียงโทนะครับอ่าตุ๊กนะครับเสียงตีตายนะครับเสียงตีสั้นนะครับเห็นไหมครับ เพราะนั้นก็ท่านก็ไปหัดแต่งนะครับ ท้ายวรรคที่ลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ หรือโทเมืองเนี่ยและเสียงตีนะครับท่านจะต้องลงด้วยเสียงเอก ท่านจะต้องมีเสียงเอก ไม้เอกนะครับ เสียงโท ปกติสั้นนะครับตายสั้นนะครับมา เป็นตัวส่งนะครับอ่านักๆนะครับ เพื่อเอาไว้ตัดสิน อ่า คนที่เสมอกันในในรอบ ในรอบอ่าสำนวนโวหารนะครับมาความไพเราะเพราะพริ้งอย่างวันนี้นะเปิ้นกรรมการเปิ้นตัดสินมาแล้วว่ามันเสมอกันนะครับ มันก็จะต้องเอาตัวนี้มาตัดสินนะฮะว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะครับ ใครเอาไป ฝึกนะครับ วันนี้ก็มีแค่เต้าเนี้ยนะครับ